เมาตัว
ตัว ตัวเมาหรือเปล่า อ้อ มันนี่ภูขาเขาจะเขียนให้ เขาอยากเขียนอีกเขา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 เขียนตรงนี้นั่งลงนั่งลง มันต้องใส่รองเท้าแบบนี้กันเหมือน
ทำไมพลอยไม่เขียนในฟุกวะ
อะไร ฮะ
เออกุญแจอยู่ในล้อ
กุญแจอยู่ในล้อ
บ้านพ่อกุญแจในล้อ
เอา มึงก็เบิ่งแต่รถเนี่ยสภาพเป็นไปไม่ได้
ชอบเป็นไปไม่ได้
กูชอบนะคำนี้
ท่อยังท่อรถเก๋งเลย
ตายได้เนี่ย
อยากตายไหม
จริงเหรอ
ฮะ เออต้องมีมือต้องใส่มือแม่เหล็กด้วย วนไม่มีน้ำมัน
ภูขามานี่แล้วจะเขียนให้
บอกวนไม่มีน้ำมัน เดี๋ยวสตาร์ท มันจำถังเลยบอกให้ ฮะ โอ้
น้ำมันน้ำมัน
วน วนอ่ะน้ำมันไม่มีบอกฮานี่ ฮะ รถมอไซค์
กดไลค์ว่ะบิ๊ก
รถมอไซค์เบาๆพอ คือกูอากา
สองคนนี้เหมือนนางเอก เอ็ม วี เลย
ตรงไหน
ยกเว้นแต่อีเวลไม่สวย
กี้เอ้ยไม่ใช่กี้ใครวะฟูขา มาให้พี่ขาเขียนหน่อย
เฮ้ยบอกอ้วนน้ำมันบ่มีบอกฮายังมึนดิล่ะ
เขาตั้งท่ารอแล้วเนี่ย
สัตว์ พ่อดับเออเอามาถ่ายเอา
เอาไว้นั่นแหละมึงเอามาทำไม
เอารถมาถ่ายรูปมั้ง ถ่ายรูปรถมันต้องมันต้องปลดยางออกใช่ไหมแล้วกุญแจมอยู่ข้างในล้อ
มือพวกเรามีแม่เหล็ก
เออ
กูเห็นอยู่ก็กูบอกว่าปุ่มสีแดงๆมันบอกไม่ใช่
ปุ่มแดงๆอะไรมันนั่นมันไฟใต้รถ
พร้อมพร้อมพร้อม กูว่าคนโง่ได้ทำได้
อันนั้นมันปุ่มไฟใต้รถ
ทำไมนมมันอ้วนจังวะ
ถ้าทอนบอกให้กูจะ
เจิดมาโดนบอกตัวฟันหักกว่าเก่าซะละ
อันนี้คือ
มันเหยิน
เอ็ม ร้อยห้าสิบของรถ
สารหล่อเย็น
เอ็มร้อยห้าสิบ
รถรถมากินประจำ
กินได้อยู่แต่ว่าตายไม่รู้ด้วย
สีสวยอ่ะ
ทายอยู่
สตาร์ทเบล
น้ำมันรอเย็น
ทำยังไงให้ขาเล็กวะตัว
อุ้ยทำไมกูอ้วนจังเลย
ตัดออก
โอ๊ย
ใช่ สตาร์สีเบลอุ้ยมึงโง่จังเลยอ่ะ
เฮ้ยปะ ฟุกเปล่า
ใส่ ใส่ กินข้าวอีกป่ะ
โกทูร้านเกมฮะไม่มีตังค์
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปร้านเกมค่อยไปนี่รอบเดียว
ไปไหน
เออนู่นแหละ
เดี๋ยวกูต้องกลับบ้านไปขอตังค์พ่อตังค์แม่ด้วย
ตัวทำไม
เอาคนเท่าไหร่
จะไป
หรือว่ากินเป็นหัว
นู่นเขากำลังเศร้ากันอยู่นู่น
หัวแล้วมันเป็นไร
กำลังโศก
มันไม่อยากไปแสนสบายมั้ง
ใครอยากไป
กดไลค์จังเลย
อะไร อยู่ในล้อยังวะ
คนยังคนอ้วนยัง
เอออุ้ยกูชอบมากเลยตัว
แล้วจะไปไหนกัน ชวนไปห่วง
วนวนวนอย่าสตาร์ทวน
เอ้ยไปห่วง ไปห่วงเอ้ยไป
ไปห้วยไหมแม่ปิงเลี้ยงเหมือนคราว
เออไปห่วย
ฟุกฟุกไป
ก่อนนะ
ชวนไปห่วย
อะไรมันไปรออยู่นู่นแล้ว
จะดีบอแสนสบายพูดจริงๆเนี่ย
จังว่าแหละห่วยมันอันตราย
เห็นหน้าแสนสบายกูก็ไม่อยากเข้าไปแล้วดิ กูยังไม่เคยเข้าไปเลยด้วยซ้ำ นี่มึงมายืนกำอะไรอยู่หน้ากล้อง
เฮ้ยบิ๊กตอนเย็นเราไปหน้าเฟิร์สไหม บิ๊กบิ๊ก บิ๊กตอนแรกหน้าเฟิร์สอยู่นะหน้าเฟิร์ส ไม่ไปอยู่แล้วอันนั้นห้องเพื่อนไม่เหรอ
เว้ย เพื่อนมันกิ้งกันอยู่นี่มึง
กูนอนเกิดกิ้งอยู่เด้ฟุก
อะไร
Wash your hands up
อะอะไรนะ
เดี๋ยวก็ดาดขาอีกอ่ะ ถือให้หน่อย เมื่อย
วันนั้นกูอุตส่าห์ดวก
ไปดีนะแบบดี
ดวกไปแล้วดวกไปแล้ว
ไหน ปื้มมัน
มันไม่มีคัด
เจ็ด ก็ปล่อยไปสี่ไม่ได้กิน
กูได้มาเป็น
แหม อันนี้เม็ดใหญ่กว่าเด้
สองเม็ดเคยตัว ได้เกี่ยวสาม สามเม็ดเลยเนี่ย
อีตัว
กี่
อ้อมสี
โอ้ยสองอันดิ
รักอ้อมแปลกเพื่อนเอาไหนสองรสนี้
สองอันดิ
เออกูอยากได้สีเหลืองอ่ะ
เออ
ให้ดิหนีที่รักให้
เอาสีเหลืองอ่ะสองอันเลย
อันเดียว
กี่อ่ะ
ใครที่รักมึง
กูยังซื้อโบแล้วตั้งห้าบาท
กินไหม
ทำยังไงทอดถึงจะดาดขา
รถใครอะเท่
เล่นกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
อ้อมถ่ายที่รักมึง
ตอนนี้นะคะกำลังจะหกโมงเย็นค่ะ เราจะไปกิน
พี่เล็ก พี่เล็กเหรอ
เราจะไปกินแสน
เอาพี่เล็กมาหน่อยไปเอาพี่เล็กมาหน่อยฟางไปพี่เล็กมาหน่อย
อีอ้อม
เร็วๆเอามาเฉย
กูทำไมอ่ะ
อย่าป้า
ๆเอามาแต่งตัวเล่น
ไงนั่นทุกคนดูที่รักเขากำลังเดิน
ใช่ที่รักเขาก็เหมือนกันพี่อเล็ก
เดินกำลังเดิน
ใช่พี่อเล็กแฟนเขาเองไม่ใช่แฟนกวางนะ
พี่เขามองกูทำไมอ่ะไม่เข้าใจ
พี่เขามองไม่เห็นมึงหรอกมึงดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขียนเองเขาเขียนเองอยากเล่นบอล
ไปเลยฟุกครับ
บิ๊กบิ๊กอย่าบังกล้องบิ๊ก
หนึ่งสองสาม action
อย่าเพิ่งบิ๊กอย่าบังกล้อง เสียงเห็นอันว่าเสียงอะไร
ทำไมวัวทำได้วะ ว้า
กูชอบหน้าตามันจัง
วเยี่ยมมากเลย
มันร้องไห้ทำไมกูถามจริง
มึงถามกูกูจะรู้ว่ากูเพิ่งมาถามมึงนี่
มันร้องไห้ทำไม อ้วนตกค่ะอ้วนตก <laughs> มึน
แหวนแหวนแหวน
แว้นแว้น
แหวนแหวน สก้อยเหรอ
เบลยางแบน
พิตตี้รองเท้าแตะ
พี่แวนว่าไงสกอยว่าไง
รถ เฮ้ยทำให้รถแรงรถแรงรถแรง
พี่พี่รองเท้านักเรียน
พิตตี้รองเท้านักเรียนดีมากสวยเลยขลา
อันนี้มันท่าอะไร
handstand ใช่ไหม
เอาถามพี่กันสิ
ไปเลยฟุกไป handstand กูเคยเล่นลูกหัวที่แตกด้วยมึง
ฟุกฟุก ฟุก ไปไม่อยากอยู่นาน
หัวสิแตก เฮสแตนหัวสิแตก
แตกกูหัวที่แตกหัวไปจักเชือก
อยู่นี่
ไม่เห็นมึงอ่ะ
โอ๊ย
เห็นไหมเขามีฉากดราม่ากันแล้ว
กูชอบคำพูดมึงจังเลย
ไปเรียกเพื่อนมา
ฉากดราม่า
ถ้าอยู่ไปเรียกเพื่อนมาจะได้รีบไป
ดูอีวอนทำนะอีวอนมาสอนมันหน่อยพี่อากาศมันอยากเป็น
กูชอบจังเลยเมื่อกี้
ดิฟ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 
ดิฟมังดิฟ
พี่ระวัง
พี่ยังไม่เคยเล่นพี่ยังไม่เคยเล่น
เฮ้ยมึง
เท่มากเลยพวกขา
เบลอย่าบังเหมือนรถตัดหญ้าเลย
ใช่อยู่เหมือนรถตัดหญ้าเลย
เดี๋ยวมารถตัดหญ้า
เอ้า
ระวังท่อระวังท่อ
เอาเลย
น้ำมันหมด
โอ้ยหัวที่แตกกูอะ
อี วอนโชว์พาวดิ
ทำดิเอออยากเห็นวอน
วอน show off ดิ
พี่อาการไม่ใช่พี่อานันต์
อาการพี่อาการอะไรอ่ะ เอาแทนท่าหัวที่แตกนะ
ว่าที่แตก
เดี๋ยวพี่เพิ่งฝึกพี่เพิ่งฝึก
กินมา
เหมือนคู่เกย์เลยแม่ง
ทำไมต้องเอากลิ่นมาด้วยอ่ะ
รอบเดียวจบน่ากลัวด้วย
กูต้องเล่นมึงเลย
มึงล่าเหรอไม่ใช่
ดู ดูมาเลย อาบ
มึงล่าเหรอ
ดูดูเสียงมาเลยอาบ
ไม่น่ากลัวเชื่อพี่ลงไปเลย
เฮ้ยฟังแม่งบัง
หัวสิแตกมึง
หัวสิแตก
เอาใหม่ดิวน
ป้าพี่แนนจะกลับแล้วป้า
เขาเรียก handstand นะเขาเรียกหัวสิแตก
หนึ่งสองปิ๊บ
ไม่พอแล้ว
พอแล้ววนเดี๋ยวมึน
เดี๋ยวคอขาดดิไม่คอหัก
เดี๋ยวได้ไปกินกินเนื้อย่างอย่างนี้นะ
ไปอ่อนน้องหน่อยไปอ่อนน้องหน่อย
เดี๋ยว คอไปกินได้ยัง
เอาให้ล่ะ
ไปอ่อนน้องหน่อยไปอ่อนน้องหน่อยเร็ว
จ้าเอ๋
เร็วอุตส่าห์ถ่ายรูป
เห็นหน้าอีตัวหรือเปล่า
มาเล่นแล้ว
ไปอ่อนน้องหน่อยเร็ว
มามามา
กูว่าน้องเขาเห็นหน้าหน้าแกอะ
โอ้ยไปเล่นกับน้องหน่อยน้องร้อง
วนเดี๋ยวคอหัก วนไปอ่อนน้องหน่อย น้องดูไม่เป็นหรอก
น้องอยากเต้นด้วย
<laughs> ผิดภาพเลย
ไปเล่นกับน้องหน่อยน้องร้อง
พี่รอดีเลย
ตำเด้อหันไหล บ่แล้วอีกบ่ บ่มาจากเถื่อ
โว้ย
โอ้ยเมื่อไหร่จะไปกันนี่มันจะค่ำ
ฮิวโก้
ฮิวโก้
เกียวบอกไม่เห็นเอิ่นกูเลย
มันเป็นอะไรกันวะ โกเอ้ย เกล วิบันทึกวิดีโอผ่านสื่อไม่ได้ขอโทษนะคะ
ทำไมเปียกอ่ะ
เซ็นเซอร์ตืด
ฮะ
ไอ้เกลทำไมหัวเปียกแบบนั้นวะ
ๆฮะ
เข้าห้องน้ำแล้วต้องหัวเปียก
กลัว
ฮิวโก้
เอามากินอะไรหรือเปล่า
ไปเหมือนอะไรนั่นอ่ะ
สัญญาเขาจะเอาสารส้มไปให้
โอ้ ฮิวโก้
กลับแล้วบ่
ไปเรียกเพื่อนมาวน
พิงพิงพิงหันหน้ามาพิงพิงหันหน้ามา
ไปแบบฮิวโก้
ลี่ลี่หันหน้ามา
เนี่ยเอาใหม่เอาใหม่
ลี่หันหน้ามาลี่หันหน้ามา สัญญาฉันจะเอาสารส้มไปให้
เนี่ย
ไปไปสกุล อะไรนะ
กวางกวาง กวาง สัญญาฉันจะเอาสารส้มไปให้
โอเค
<laughs> ลี่ ลี่ ลี่
ปากห้วยเหรอ
แสนสบายอดกลัว
จะพาเธอไปปล่อยดาวที่ชลบุรี
ปากห้วยสบายกว่าแสนสบาย
ฉันไม่อยากให้เต่าที่ชลบุรีเรียกฉันว่าแม่
แสนสบายมันสบายตรงไหน
เขาไปไหนอ่ะเขาก็ไปได้หมดแหละมันติดอยู่ที่
ไม่มันไม่มีใคร คน
ไป
คน
คนเยอะ
ไม่เยอะ
เพื่อนมันอยู่ติดอยู่ที่เพื่อนอ่ะ
แยะ พนักงานปากหมาที่หาย
อืม
อยากไป
แสนสบาย
ห้วยวังนองมากกว่า
อืมกูกูรู้จักกับผู้จัดการเว้ย
บ่
อยากเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนแม่กู
เพื่อนผู้จัดการ แต่เขาสวยเกินไป
เขารู้จักจริงไหม
มึงรู้จักผู้จัดการ
รู้จัก
เด็ดว่ะ
พวกเขาน่ะไปไหนก็ได้ไปห้วยก็ได้ไปแต่